สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผม ton89y2k นะครับ และนี่คือคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบหก นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิด DLSS สี่จุดห้า นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหญ่และก็มาใหม่ของตัว NVIDIA นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA ก็มีเฮนะครับที่พร้อมที่จะเปิดในส่วนของตัว DLSS นะครับ สี่จุดห้า จากเดิมเป็นเวอร์ชันสี่นะครับ รวมไปถึงส่วนของตัว Multi Frame Gen เดิมที่จะอยู่ที่คูณ สี่ นะครับ ปัจจุบันณตอนนี้หลังจากที่อัปเดต driver จะขึ้นไปถึงคูณ หก นะครับ นั่นหมายถึงว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Series ห้าสิบ Series ขึ้นไปเนี่ย จะเปิด Multi Frame Gen สูงสุดถึงคูณ หก เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนเปิด NVIDIA App มาใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับทำการอัปเดตนะครับทำการกด refresh ตรงนี้นะครับนะ check for update นะครับทำการอัปเดตตัว driver นะครับ driver ที่ผมพูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ driver ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับหรือ release date นี่ก็เป็นวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับนั่นหมายว่า driver ที่จะสามารถเปิด DLSS สี่จุดห้า แล้วก็ Multi Frame Gen คูณ หก ได้เนี่ย ก็จะเป็น driver ตั้งแต่เวอร์ชันของตัววันที่ ห้า มกราคมนะครับเรียกได้ว่าเปิดปีใหม่มาก็ได้ข่าวดีของตัว NVIDIA เลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่กด refresh แล้วไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น driver update นะครับยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับให้เพื่อนๆทำการกด setting นะนะครับจากนั้นกดไปที่ในส่วนของตัว about นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ โอ พี ที นะครับ into access beta นะครับโดยที่ NVIDIA App จะต้องเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดหกจุดสามเจ็ดสี่ ขึ้นไป นั่นหมายว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เวอร์ชันแรกที่เขาได้ปล่อยมา ดังนั้นใครที่ใหม่กว่าก็แล้วไปนะครับ แต่ใครที่ยังเก่ากว่าก็ให้ติ๊กตรงนี้ จากนั้นทำการปิดโปรแกรม NVIDIA App แล้วเปิดมาใหม่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถอัปเดต driver ทำการดาวน์โหลดติดตั้งปกติเลยนะครับ ก็จะเจอกับ driver ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ นั่นเองนะครับนะครับ DLSS สี่ นะครับก็จะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ความละเอียดสูงพิเศษ แล้วก็มีการสร้างเฟรมแบบ dynamic นะครับ ก็คือสูงสุดถึง หก เท่า หก เท่า อย่างที่ผมบอกก็คือใครที่ใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ Series ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ส่วน อาร์ ที เอ็กซ์ ที่เป็นซีรีส์ สองสามสี่ นะครับ ก็สามารถเปิดในส่วนของตัว DLSS สี่จุดห้า รุ่นล่าสุดได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงส่วนตัวเกมด้วยนะ เพื่อนๆต้องทำการอัปเดตเกม แล้วก็ดูในส่วนของตัวเกมนั้นๆที่เราเล่นว่าเกมนั้นๆเนี่ยรองรับหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมเล่น พับจี ใช่ไหม พับจี เนี่ยไม่รองรับนะครับ พับจี รองรับแค่ Smooth Motion นะครับที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านะครับ ส่วนเกมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอะไรอะเยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่ารายการ เรามาดู ข้อแตกต่างนะตรงนี้นะผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นการใช้ DLSS สี่ นะเวอร์ชันก่อนหน้า แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น DLSS สี่จุดห้า Super Resolution รุ่นล่าสุดของปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองไปดูครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวอร์ชันสี่เนี่ยมันจะไม่มีละอองเห็นป่ะดูนะ เนี่ยเห็นป่ะเห็นเขาวงไว้ป่ะ อ่ะตรงนี้ตรงวงนี้นะ มันจะมีละอองนะครับสังเกตดีๆ นี่เลยอ่าละอองของไฟสะเก็ดไฟอะไรก็ว่าไปอ่ะตรงนี้ นะครับเห็นไหม DLSS สี่จุดห้า จะมีโผล่ขึ้นมาหมายว่ามันเพิ่ม ความละเอียดของตัวเกมขึ้นมานะครับตรงนี้ในส่วนของตัว DLSS นะครับตรงนี้นะครับทำให้ภาพสวยดูน่าเล่นขึ้น นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับ เออเป็นประมาณนี้เลยนะครับจากนั้น นอกจากนั้นยังช่วยในส่วนของตัวเรื่อง anti aliasing เราก็รู้อยู่แล้วครับว่า anti aliasing เนี่ยถ้าเกิดเราปรับต่ำปรับกราฟิกต่ำหรืออะไรก็ดีเนี่ย มันจะทำให้ภาพมันหยาบๆอ่ะมันมีรอยหยักของภาพ อย่าง พับจี อ่ะคุณลองไปปรับ very low ดูดิรอยหยักเพียบ นะครับตรงนี้นะอันนี้พูดในส่วนของตัวเกมที่รองรับนะครับนะ พับ จี ไม่รองรับก็ข้ามไปนะอย่างเช่นเกมอื่นที่รองรับคุณจะเห็นว่ามันเป็นรอยหยักอย่างนี้ เห็นปะเขาจะวงไว้ เห็นไหมรูปคนมันจะเป็นรอยหยักตรงนี้มันไม่เรียบ นะตรงนี้โครงสร้างคน นะครับอ่าพอมาเป็น DLSS สี่จุดห้า คุณเห็นปะเรียบดูน่าเล่นขึ้นดูลื่นตาขึ้น นะครับดูไม่แบบกระด้างครับตรงนี้ นะครับโอเคจากนั้น <coughs> มาต่อที่ ในส่วนของตัว performance นะครับเขา test จากเกม วูคองนี่แหละ นะครับ frame rate นะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบหกโดยประมาณพุ่งกระโดดถึงไปถึงร้อยเอ่อโทษทีสองร้อยสี่สิบกว่า นะครับโดยที่มี input lag เพิ่มขึ้นมานะตรงนี้นะครับ millisec ตรงนี้นะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับฝั่งซ้ายเป็น DLSS สี่นะครับ Multi Frame Gen คูณสี่นะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็น DLSS สี่จุดห้า Multi Frame Gen คูณหกเดี๋ยวไปดูกันเลย เห็นเฟรมป่ะเฟรมวิ่งตรงนี้ Input lag เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย DLSS สี่จุดห้า จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โดยประมาณ ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น DLSS สี่ เวอร์ชันก่อนหน้า เอ่อตัว Input lag จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ปลายๆถึง ห้าสิบ ต้นๆ ก็ไม่ถึง ห้าสิบห้า นะครับตรงนี้นะเรียกได้ว่ามันเพิ่มเฟรมขึ้นมาเหมาะกับใครเหมาะกับเกมอย่างอย่างตัวเนี้ยวูคองนะก็เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกมพวก FPS นะครับอย่างแน่นอนว่าไอตัว Battlefield หกเนี่ยอันเนี้ยเออก็อาจจะมี Input lag มาถ้าเกิดใคร เน้นในส่วนพวก Input lag อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องพิจารณาดูอีกทีว่าจะเปิดดีไหมนะครับหรือจะเปิดแค่คูณสี่พออะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยนั่นเองนะครับโอเคโอเค กลับมาที่ NVIDIA App เรานะครับ ไปที่ในส่วนของตัวกราฟิกนะ ไปในส่วนของตัวกราฟิก จากนั้นเพื่อนๆจะมีในส่วนของตัวแท็บ Program Setting กับ Global ให้ไปที่ Global เลย เราจะบังคับเปิดนะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะมีเกมอื่น หรือแม้กระทั่งโหลดเกมมาใหม่นะครับก็บังคับให้ DLSS เนี่ยวิ่งไปเลยนะครับโดย default อาจจะเป็น Use ทรี ดี หรือ สาม ดี App นะครับ Setting ให้กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเลือกตัวนี้ครับอ่า latest นะครับ latest ก็คือรุ่นล่าสุดนั่นเอง มันก็จะทำการเลือก Frame Generation รุ่นล่าสุด Super Resolution รุ่นล่าสุดอ่า Reconstruction รุ่นล่าสุดนั่นเองนะก็ทำการกด Apply ไปตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สเปคต่ำนะครับอ่าคอมไม่แรงเงี้ยสามารถเลือก Custom ได้โดยที่ปรับ Super Resolution ให้เป็น preset ผมไม่แน่ใจว่าเป็น preset L หรือ M นะ ก็ลองปรับดูแล้วกันว่า L หรือ M เนี่ยมันให้ค่า frame rate ที่ดีกว่ากัน ก็ลองดู สอง ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กด Apply ไป ถ้าคอมแรงอยู่แล้วนะสเปคอ่า FPS ดีอยู่แล้ว เปิดตัวนี้ช่วยก็เลือกอ่า latest รุ่นล่าสุดได้เลยกด Apply เนาะนะตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆเปิดเกมมา มันก็จะบังคับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดที่ตัวโปรแกรมหรือเกมของเพื่อนๆ อย่างตรงนี้ พับ จี ไม่รองรับเนาะ ถ้าไม่รองรับมันจะขึ้น unsupport นะครับ ผมหมายถึงเกมอื่นๆนะนะเกมอื่นอย่าง Wukong นะ Battlefield หกนะหรือเกมอื่นๆนั่นเองที่รองรับ จะได้ไม่ต้องมาเปิดทีละตัวนะครับ เราเปิดตัวนี้ตัวเดียวจบเลยได้รุ่นล่าสุดกับ DLSS สี่จุดห้า นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นซีรีส์ ห้าสิบ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับตัว Frame Generation Mode ตรงนี้ก็สามารถกดเปิดได้ ใครซีรีส์ ห้าสิบ ก็เปิดตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้รวมไปถึงในส่วนของตัวข้างล่างก็เป็นในส่วนของตัว DLSS นะครับ เลือกเป็น Default ก็ได้ หรือเป็น Quality ถ้าอยากได้ภาพสวย หรือถ้าเกิดสเปคไม่แรงพอ หรือว่าอยากจะได้เฟรมที่ยังนิ่ง ๆ ขึ้น หรือยังคงสูงขึ้นที่ไม่ลด frame rate ลงก็เลือกเป็น Ultra Performance ก็ได้แล้วกด Apply ไป เท่านั้นเอง แล้วก็เปิดเกม แล้วคุณก็จะพบกับความลื่นไหลและความน่าเล่นของเกมเหมือนที่เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับโอเค หากติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านเกมตั้งค่าคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็ฝากติดตามด้วยกับ ton89y2k นะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปปรับตั้งค่าดูเผื่อจะได้เป็นอรรถรสในการเล่นเกม แล้วก็เล่นเกมได้ไหลลื่นขึ้นนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ